โอ้ร้านนี้นะซูชิปะล่ะ คนเพียบนะชิ้นละสิบบาท คนเยอะจริงๆฮะอยู่ที่งานวัดไร่ขิงนะฮะ นครปฐมเนี่ย โอ้แล้วขายชิ้นละสิบบาทนะ คนเนี่ยเพียบ แล้วลูกค้าเยอะจริงๆฮะ หยิบไปขายชิ้นละสิบบาทนะแล้วก็พนักงานนี่ทำกันสดๆนะฮะ เนี่ยคน โอ้โห มันบันเทิงจริงๆเว้ย อ่าชื่อร้านซูชิปะล่ะ นะ ที่งานวัดไร่ขิงนะฮะนครปฐม โอ้โห ดูน้องๆทำกันเพลินจริงๆนะฮะแล้วลูกค้าแกก็มาต่อเนื่อง โอ้ นะขายดีมาก โอ้โหเพลินนะเพลินเลยบอกเลยว่าเพลิน ยอด